สนับสนุนโดยเจฟเลือกอาหารแมวพรามี่ ตัวแน่นขนสวยไม่เติมเกลือ เฮ้กูดดี้บล็อกเกอร์ประกันออนไลน์ ซื้อออนไลน์ได้ 24 ชั่วโมง Honda จัดโปรแรง ผ่อนชิลๆหรือเลือกดอกเบี้ยพิเศษ และ B Asia Tech RMF ใหม่จาก BBLAM
เอาล่ะทุกคนจ๋าเราต้องเปิดสตูดิโอต้อนรับด้วยหนึ่งหนุ่มหล่อที่ต้องบอกว่ามันฮอตมันเซ็กซี่มันเสวมันโอ้ยร้อนแรงจนมัน feel ว่าละลายเลย
ต้าห์อู๋พิทยาค่ะ
เย้
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
<laughs>
เลิศมากอ่ะเธอแล้วดู
ครับผม
ซึ่ง
แต่งตัวมาร้อนแรงมากอ่ะแม
น้องบอกวันนี้คือแต่งตัวธรรมด
่
อันนี้แต่ง
า
ใช่
ตัวแบบเบาๆเลย
แต่งตัว feel ว่าไปจับจ่ายใช้สอยตามตลาดได้นิดหน่อย
ครับ
อันนี้คือชุดใน
ไม่ใช่
MV เลยปะ
ไม่ใช่ครับ วันนี้เป็นชุด อันนี้ชุดแบบว่า เดี๋ยวที่จะใช้เดินโปรโมทวันนี้
อุ้ยหัวเข็มขัดเธอเลิศมากเลยอ่ะ
อ๋อ
I love นะ
เห็นไหมมันดูเหมือนทำยังไม่เสร็จนะครับ
อ่า
อ
ไม่มันืเลิศเนี่ยยืน
ม
นี่ไงโอ้โหจะโอ
ดูสิ
โอ้โห
้ย นี่ไงโอ้โห
โห
happy นะ
ไปเดินข้างกลางถนนรถต้องหยุดอ่ะ
เป็น
ใช่
หยุดให้เลย
หนังสีแดงนะฮะ
คน คนเขา
ถ้าเกิดพูดสมัยก่อนเหมือนแม่ฉันพูดก็อู้แต่งขนาดนี้ระวังควายขวิดนะ
อ่า
<laughs> ใช่แต่งแดงเกิน
สีแดงเกิน
เออ
แดง
ไง
เออเออเออ
เกิน
แกนะครับเอาล่ะวันนี้มาลุคใหม่แซ่บเวอร์เลยชื่อซิงเกิลว่าอะไรครับ
เออ
ละลายครับ
แล้วทำไมภาษาอังกฤษมันต้องเขียนอะไรขนาดนั้น
ลาลาลายใช่ไหมครับก็คือมันเป็นไอเดียของพี่โดมครับ
อืม
โดม
อืม
แบบ
ไหน
โดมจารุวัฒน์ครับ
พี่โดมจารุวัฒน์
ใช่เขาเป็นแบบว่า executive producer
โปรดิวเซอ ร์ อืม เธอซึ่งซิงเกิลนี้มันเป็นซิงเกิลต่อจากไอเป็นไรไหมปะ
โอ้ต่อ
หรือว่ามีขั้น
โอ้เว้นไว้นานเหมือนกันนะครับปี
อืม
เออ
ครึ่งนะครับ เกือบ2 ปี แล้วก็ มันเป็นซิงเกิลที่ คือเป็นอะไรไหมอะยังเป็น OST อยู่ประกอบซีรีส์แต่ว่าอย่างอันเนี้ยครับ
ครับ อืม
ก็จะเป็นซิงเกิลที่เรียกได้ว่าเป็นซิงเกิลของผมแบบ100%ที่ทำออกมาเพื่อแบบเสิร์ฟความเป็นต้าห์อู๋เลย
อืม
อืม อืมอืม
เออ นะครับ
ทำไมถึงเลือกที่จะแบบ present ออกมาเป็นเพลงเร็วอ่ะ เพราะว่าเรามันเป็นสาย vocal อยู่แล้วด้วยส่วนหนึ่งอ่ะอืม
ครับ คือผมรู้สึกว่าเวลาผมไปออกงานเงี้ยครับคือเราด้วยความที่เราเพลงเราน้อยเนาะพอผมไปออกงานผมรู้สึกว่าอยากมีเพลงสักเพลงหนึ่งอะที่เอาไว้ใช้แบบเอ้ยเป็นเพลงเปิด
อืม ครับ
เต้นได้อะไรได
เป็นเพลงเต้นได้ด้วยแล้วมัน้ก็เป็นเพลงที่สนุกด้วยให้มันแบบ
อืม
เอางี้เอาออกเพลงมาแบบ ความสะใจตัวเองอะไร
อ่
อืม
เงี้ยครับ
อืม อืมอืม
า แต่ก็เก๋นะ เวลาไปงานมันจะได้มีเพลงเร็วมันเต้นมาอะไรให้แฟนคลับ่
เออ ใช
เขากรี๊ดเขาละลายกันบ้างไงเธอเข้าใจป่ะ
เออเออ
แล้วทำไมต้องละลาย
จริงๆผมอะไอเดียแรกของการคุยกันคือเพลงเนี้ยผมอยากได้ความเป็นตัวเองค่อนข้างสูง
อืม
แน่นอนเลยคือมันผมอยากได้บอกพี่โดมไปว่าอยากได้ร้องแล้ว
อืม
อืม
ก็อยากได้ดนตรีซึ่งผมมาทำบีฟแล้วก็ส่งไปเลย
อืม
ว่าอยากได้ประมาณนี้ครับทำเป็นแบบว่าอินโฟกราฟิก
ครับ
เออ
<laughs> โดนขายงานตัวเอง
แต่มันเลิศ
เออและ
PowerPoint เหรอ
ใช่แบบว่าอยากได้ mood tone นี้วิดีโอจะเป็นแบบนี้เป็นแบบนี้แบบนี้แล้วก็
อืม
ref ดนตรีเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้อะไร
อ๋อ
อืม
เงี้ยครับแต่ว่าตัวเนื้อหาเพลงอะไรเงี้ยเป็นพี่โดมเขาเสนอมาเรื่องของคำว่าละลายเพราะว่าเราอยากได้ความเป็น
อืม
ภาพจำของเราคืออีกอันนึงที่อยู่ใน TikTok ก็มีความเซ็กซี่บ้างอะไรเงี้ยครับ
อืมอืมอืม
เออ
ก็เลยแบบอยากให้มันออกมาเป็นประมาณนั้นมีความเซ็กซี่ดนตรีแบบ funky ด้วยแล้วก็มีความแบบ มีความสนุกสนุก groove อะไรเงี้ยร้องก็ให้มันมีความแบบ
อืม
ให้มันร้องแบบไหลๆสนุกสนุก
อืม
อื
หน่อยอะไรเงี้ย
อืม
ม
มันก็เลยออกมาเป็นแบบละลาย
ซึ่งความเป็นแบบฟังด้วยแล้วแบบมีละตินเข้ามาด้วยอันเนี้ยเป็นไอเดียต้าห์อู๋เลยปะ
ตอนแรกอะครับในตัวละตินอะพี่โดมอะเขาค่อนข้างจะรู้จักผมดีว่าผมชอบทำดนตรีแบบไหนอันนี้
อืม
อืม
เซอร์ไพรส์เหมือนกันที่แบบว่าเขาตอนที่ฟัง draft แรกคือแบบพี่โดมผมชอบมากที่ใส่มาไว้ตรงกลางอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกว่าฉันรู้อยู่แล้วว่าเธอชอบอะไรอย่างเงี้ย
เอ
เออ
อ่
อ
มันเซอร์ไพรส์นะที่เหมือนแบบเออ
า ใช่ครับ
groove มาตลอดแล้วก็ตุ้งตุดุงตุงตุงตอนนอนท่อนนั้นเนาะ
ใช่ครับ
เออ
คือ
ตุ้มตุดุงตุงตุงเลยเหรอ
ตุ้งตุดุงตุงตุงใช่ไหม
<laughs> ใช่ใช่ประมาณนั้นตื้อๆๆประมาณนี้
อ่า
อ่า
ใช่
แล้วแต่ว่าการร้องพี่แนวว่ามันก็มีความท้าทายนะมันจะมีท่อนหนึ่งที่เหมือนร้องรัว
ยากมากคือผมยังตอนแรกคีย์มันสูงกว่านี้ครึ่งหนึ่งผมบอกพี่โดมว่าพี่โดมโทษนะพี่โดมลองเล่นไงเขาบอกว่าเลยว่าฉันก็อัดแล้วก็ up คีย์ขึ้นแล้วก็ส่งให้เธอ
แค่นั้นแหละ
อ๋อ
แค่นั้น
พอรู้สึกว่าเธอต้องร้องถึง
ใช่
เธอร้องไม่ถึงเธอก็ปีนบันไดขึ้นมาร้องค่ะ
ๆแล้วเขาก็บอกว่าเธอร้องไปคนเดียวเลยใช่ไหม
อืม
ใช่เขาบอกว่าผมก็ยังแบบโหพี่โดมได้จริงเหรอเขาบอกได้มันต้องได้
แกแต่มันสูงมากนะเพลงเนี้ย
สูงมาก
สูง
แล้ว
แล้วท่อนนั้นมันร้องว่าอะไรอ่ะเอาขอแบบช้า
แต่ร้อนเท่าไหร่ไม่กลัวก็พร้อมให้ตัวและใจฉันถูกเธอแผดเผา
ๆอืมแต่ถ้าร้องในเพลง
แต่ร้อนเท่าไหร่ไม่กลัวก็พร้อมให้ตัวและใจฉันถูกเธอแผดเผา
โอ้โหมันต้องใส่เมโลดี้มันยากตรงใส่เมโลดี้เข้าไปด้วยแหละ
ใช่
เออ
เออ
อืมอืม
อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมอืม
อืม
แล้ว
ยากนะ
ยากมาก
ยาก
แต่มันดูเป็นมันเป็น feel เพลงอะไรรู้ป่ะเพลงผิวดำอ่ะเธอ
มา
อ่าเป็นกรุ๊ป
อ่าคนผิวสีผิว
เป็น groove ย่านบรอนซ์เธอเข้าใจไหม
อ่าอ่
อืม
เป็น feel ว่า
า
ใส่เสื้อกล้ามกับสร้อยเพชรแล้วก็เดินล้วงกระเป๋าอยู่ย่านบรอนซ์แล้วก็ร้องอ่ะ
เออ
อืมอืมอืม
ตอนนี้เราอยู่ย่านอโศก
ใช
ครับผม่
แต่อยากดูเลยอะว่าเวลาแบบไป perform เพลงเนี้ยสดๆแล้วแฟนคลับเวลาเขาร้องตามอะ
อืม
เดี๋ยวตอนนี้จนกระทั่งตอนนี้ครับคือปล่อยเพลงมาอาทิตย์หนึ่งแล้วผมเจอแฟนคลับทุกวันยัง
ยังไง
เออ
ไม่มีใครยอมร้องให้ผมเลยสักคน
อ่ะเดี๋ยวฉันลองให้ฟังเท่านั้นหนึ่งลองพร้อมกันหนึ่งสองสาม
แต่ร้อนเท่าไรไม่กลัวก็ ให้ตัวใจสุข
แผดเผา
เน้นเน้นเน้นหัวกับเน้นท้าย
แบบนี้
ใช่
แบบนี้เลยแบบนี้
ถูก
เออ
เลย
มันอย่างนั้นดูแล้ว
อืม
คือ
แผดเผา
<laughs> เร็วๆไปเน้นหัวเน้นท้ายไว้
ใช่
นี่เขาบอกว่าร้องตามไม่ทันมาว่าลิ้นพันอะไรอย่างเงี้ยครับ
จริง
ถูกท่อนแผดเผาให้ทุกคนตะโกนคำว่าแผดเผานะคะ
อืม ครับผม
เก่งมากเก่งมาก
ก็คือเพลงนี้แบบว่าคือเหมือนต่างคนต่างแบบเราได้พี่เอกพี่เอาทีม
อืม
Passion Fruit นะครับกับกล้องไฟ
ครับ
เออ
ฟุตมาทำเป็นดนตรีมาทำ dance ให้
พี่เอพี่เอา
ใช่
ฝาแฝด
อืม
ใช่ครับ
เลิศนางเลิศมากนะ
แล้วคือเราค่อนข้างทำงานกันค่อนข้างบ่อยมากช่วงนี้คือรู้มือกันแล้วก็แบบอยู่ด้วยกันคลุกกันค่อนข้างเยอะมากฝั่งหนึ่งก็ทำสุดมาด้านเต้นฝั่ง
อืม อืม จ้ะ
อืม
หนึ่งก็ทำสุดมาด้านร้องแล้วผมมาทำงานแยกไง
อืม
ครับ
อือหือ
ไม่เคยแบบว่าร้องไปด้วยเต้นไปด้วย
อืม
อืม
เออ
จนกระทั่งวันแรกที่อัดรายการ
เป็นยังไงล่ะ
ปรากฏ
เหมือนคนจะตายอะครับ
เพราะมันแยกไม่ได้
มันแยกได้แต่ว่ามันเหนื่อยมาก
มันเหนื่อยอืม
มันเหนื่อยมันเหมือนแบบ มันเหมือนแข่งกีฬา
อ๋ออ๋อ
เหมือนแบบ ขนาดนี้เหรอวะเนี่ยอะไรเงี้ยเพราะว่าตอนเรา
อ๋อ
ไม่แต่ตอน
ถ่าย
last one เธอก็เต้นยับร้องยับออกแต่ละมันห้า
ห้าคน
อ๋อ
คน
มันกระจายความเหนื่อยกันได้
เอออันนี้คนเดียว
ฉันเข้าใจละ
อ่
ใช่
แล้วเนื้อก็เยอะ
า
ใช่ครับ
ท่าก็เยอะเพลงก็เร็วอีก
ใช่
คีย์ก็สูงอีก
คีย์ก็สูงอีกแล้ว
โอ้โห
โอ้โห
ท่าคือยัดมาคือแบบโอ้โหแต่ว่ามันเหมือนบททดสอบเหมือนกัน
อืม
อืม
ครับ
มันเหมือนแบบแต่ละครั้งอย่างของอย่างเป็นไรไหมอ่ะก็ทำให้ผม
อืม
up skill ขึ้นเหมือนกัน
เออ
โหอันนั้นก็สุดเหมือนกัน
อันนี้ก็แบบว่าครูผมซ้อมกลายเป็นว่าปกติผมรู้สึกว่าทำอะไรอาจจะไม่ต้องซ้อมเยอะมาก
อืมอืม
อืม
แต่นี่เหมือนต้องซ้อมร่างกายไปด้วยเลย
อืม
ใช่
อืมอืม
นะครับคุณผู้ฟังส่งมาเธอแกล้งแฟนคลับเหรอพี่อ๋องเปล่าฉันไม่ได้เมาแฟนคลับฉันแนะนำ
อืม
ว่าถ้าลองไม่ได้ให้ลองแค่ตอนจบคือแผดเผา
ครับนะ
อย่างน้อยงับคำให้ได้แผดเผา
ใช่ คุณบาบาร่าบอกว่าแต่เมื่อกี้พี่อ๋องร้องเหมือนร้องว่าพริกเผานะ
อ่า ไม่ใช่นะฮะ
แล้วเราแต่
หิวหรือเปล่า
อารมณ์มีอยู่แล้วล่
เออ
งตัวเหมือน
ะ
ครับ
พริกด้วยมัน
เออเป็น feel พริกเผา
เออเออ นอกทะเลไม่กลัวจะเป็นแบบพริกเผา
แต่งตัวเหมือนพิกด้วย
เออ
เออ
แผดเผา
เออเป็นเผา
เผื่อ
นั่นอะไรไม่กลัวไม่กลัวเลยนะหมูยองพริกเผา
เฮ้ยไม่มีไม่มี
ไม่หมูหยองไม่ได้หมูหยอง
อ๋อไม่มีหมูยองเหรอ
อันนี้เราหิวละ
ไม่เข้า
อ๋อ
แม่ประนามเข้าได้นะฮะ
แม่ประนอม
ประนอมฮะแหม
ประนอม
เธอนอกจากพี่โดมแล้วมีใครช่วยเบื้องหลังอีกคะ
เออ
มีพี่เบนซ์ครับพี่เบนซ์ดนตรี
พี่เบนไหน
พี่เบนซ์ก็เป็น
เป็นวอ
เบนซ์ไหนนะ
วรเชษฐ์ใช่ไหม
ใช่ครับเขาเป็นคนทำดนตรีคนนั้นก็อยู่ด้วยกันมาค่อนข้างนานเหมือนกันอะไร
อืม
อือหือ
เงี้ยเขาก็จัดเต็มให้เหมือนกัน
อืม
อืมอืม
แบบ สะใจมาก
จริงเนาะเพลงเนี้ยฟังครั้งแรกแล้วรู้สึกว่าหืมมันทำเกิน
ทำเกินนะ
ทำเกิน
ผมยังรู้สึกว่าเกินเหมือนกันเลย
แต่มันเลิศนะ มันเลิศ
ผมรู้สึกว่าจริงๆอย่างผมอะเป้าประสงค์ของผมคือแบบว่าอยากให้มันเป็นเพลงที่เอาไว้สมมุติว่าถ้าลูกค้าจ้างงานเราอะเปิดแล้วมันจะแบบเออนี่แหละยิ่ง
อื
อื
ใหญ่
มอืม
ม
สมมงที่จ้างน้องเข้ามา
อืม
อืม
ครับ
อะไรอย่างนี้
อืมอืม
อืมอืมนะ
นี่ จาก last one
ค่ะ
บอยแบนด์ห้าคนมาถึงวันนี้เติบโตขึ้นยังไงบ้าง
ครับ ผมว่าเติบโตขึ้นค่อนข้างเยอะครับพี่หยองแบบตั้งแต่แบบได้เดบิวต์มาเป็น
อือหือ
last one อะไรอย่างเงี้ยมันก็ได้เดินในเส้นทางได้มีแฟนคลับเข้ามาเยอะแยะ
อืม
support มากมายได้เรียนรู้การทำงานได้เจอแบบว่าคนมากมายขึ้นแล้วก็มันเราตัวเราเองอะครับพอผ่านวงการมาไม่ว่าจะเป็นวงการเพลงหรือว่าการแสดงผ่านการทำงานมาเยอะอะวิธีการคิดมันก็ค่อนข้างเปลี่ยนไปด้วยแล้ว
อืม ครับ
อืม
ผมรู้สึกว่าเราก็ได้แฟนคลับมาเยอะขึ้นเรื่อยๆด้วยจากการเล่นละคร
อืม
ครับ
ทำซีรีส์อะไรเงี้ยจนถึงปัจจุบันแบบมีคนที่ support เยอะมากๆผมรู้สึกว่าโห รู้สึกว่าโตขึ้นเยอะมากมองย้อนกลับไปอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
อืมอืม
last one กี่ปี2 ปี
last one ถ้ามอง2 ปีที่แล้ว last one
เนาะ 2 ปีที่แล้วเนาะใช
ใช่ครับ
ช่วงโค่วิดแถวๆนั้นเนาะ
ใช่ครับ
เออเออ
จริงหูยตอนนั้น last one ดังม
ใช่
อื
าก
ใช่
ม
ยังเสียดายอยู่เลยทุกวันนี้
แต่
เนาะ
ผมก็คิดถึงพี่คิดถึงเพื่อนทุกคน
ใช่คิดถึงน้อง
อืม แล้วออฟโรดได้ฟังเพลงนี้ยังคะ
อ๋อรถฟังคนแรกๆเลยครับ
อันนี
โอ้
้
นางว่าไง
ยแล้วเออเขาว่าไงบ้าง
มันพี่เขาบอกว่าดี
ดี
อืม
ดีนะมัน
อืม
คือเราเป็นคนแบบว่า energy บวกอยู่แล้วอะไร
ถูก
เออเอออยาก
ครับ
อะไรก็ดีไปหมด
ให้ต้าห์อู๋ทดสอบออฟโรดว่ามันจริงหรือเปล่าให้ลองท่อนนั้น
ให้แล้ว แต่ว่าเอารถลองได้มากกว่า 80%นะเอารถลองว่าแต่ร้อนทำไมไม่ถูกฉันแผดเผา
โอ้
อ๋
เอออ๋อถูกชื่อแผดเผาเลย
ใช่ครับก็จะ
อ
เออ
ได้เยอะกว่าคนอื่นนิดนึง
แบบนี้นะครับทำไมใน MV มันต้องเสียวขนาดนั้น
นั่นน่ะสิครับ
เธอพูดสิเพราะอะไรมันถึงต้องเสียวขนาดนั้นมันมีกัดเสื้อกล้ามดึงขึ้นมาโชว์กล้าม
เออกัดเสื้อ
มันโอ้ยมันเออมัน
อ่า
ทำไม
มันเป็นท่า มันเป็นท่าเต้นครับ แล้วก็อย่างท่าเต้นเนี้ยแบบว่า ผมมาแก้อยู่กับพี่ก้องอ่ะเยอะมากเพราะว่าเราเจอกันแต่ละครั้งอะเราจะเปลี่ยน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 แล้วก็ปรับกันไปเรื่อยๆเลยโดยที่แบบว่าทั้งพี่เอาช่วยพี่ก้องช่วยเราเองก็แบบ
อืม อ๋อฮะ
อยากได้ตรงนี้ตรงนั้นตรงนี้อะไรเงี้ยรู้สึกว่า
อืม
อืม
มันตอบสนองความต้องการของเราด้วย ซึ่งเราอยากทำอะไรแบบนั้นด้วย แล้วก็เรารู้สึกว่าเอ๊ะ ถ้ามันไปเป็น challenge ใน TikTok คนก็คงอยากเต้นอะเนาะแบบสะบัด
อืม
อืมอืม
เสื้ออะไรอย่างเงี้ยใช่
อืมอืมอืม
เออ
อืมอืม
มันดูแบบว่ายังแบบยังใหม่ด้วยไม่มีใครทำด้วย
อืม
อืมมันคิดเผื่ออืม
แล้วมันก็เป็นอีกบททดสอบหนึ่งเหมือนกันนะพี่มันจะกลายเป็นว่าผมอะก็จะเริ่มอ้วนไม่ได้แล้ว
อ๋อ
อ๋อเพราะว่าเธอต้องถกขึ้นมาใช่ไหม
ถกขึ้นมา
อ่า
เรามันเป็นตัวตัวเองอ้วนเราก็ถกได้อย่าไปแคร์
อ่า
เดี๋ยวสักวันหนึ่งในอนาคตมันคงจะต้องเป็นอย่างนั้นแล้ว
เข้าใจป้าเราเป็นตัวตัวเองต้าอู่
ช่วงนี้ไม่เหนื่อย
โอ้นี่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 โอ้โหย
อุ้ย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  แล้วทำไม
เอว
MV ต้องเป็นโยชิลินลดาโยชิมาทำไม
มาถ่าย MV
รู้แต่หมายถึงว่าฉายาเขาคือโยชิมาทำไม
อ๋อ
คือตอนแรกอะมีคนเขาเสนอมาหลายคนมาก ซึ่งไม่ได้มีชื่อพี่โยชิเลยแต่ว่าผมพิมพ์สวนเข้าไปในกลุ่มเลยว่าขอเป็นพี่โยชิเท่านั้น
เออ
อืม
เออ
เพราะว่าพูดถึงความที่ทำให้เราละลายหรือ ก็ต้องเจอคนที่แบบว่าคนที่เขามีเสน่ห์มากๆ attractive อย่างเงี้ย
ดูดิ
จริงนะเออ
ผมรู้สึกว่าพี่โยชิคือหนึ่งในคนที่เป็นอย่างนั้นจริงๆ
อื
ด้วยความเป็นพี่โย
เออ
ม
ชิอะไรอย่างเงี้ยเขามีเสน่ห์
ดูดิ
อืม
มากๆคือเราเคยมีโอกาสที่เจอเขา
อืม
โอ้ยสวยมาก
ตามงานบ้าง
โอ้โห
ค่ะ
แบบแวบๆเลยแล้วเราเคยเห็นตอนเขาที่แบบไม่ได้แบบเป็นคนปกติอะที่ไม่ได้แบบออกงานรู้สึกว่าโห
อืม
เออ
ทำไมคนนี้แบบดูมีเสน่ห์มากๆเลย
จริง
ผมรู้สึกว่าเนี่ยแหละพี่โยชิเนี่ยแหละที่แบบว่าเท่านั้นเลยถามว่าเลยตอบว่าทำไมโยชิมาทำไม
อืม อืม
มาทำให้ทุกคนละลายไงครับ
โอ
อ๋อ
เป็นไงล่ะ
้
เป็นไงล่ะ
คือ จริงนะ charisma ทำลายล้างสุด
จริงครับ
แกดูดี
ๆเออ
สายตาสายอะไรอย่างงี้นะ
เนี่ยโดยเฉพาะในตู้อบอ่ะ
แล้วเขาตั้งใจมากแบบว่าเขาตั้งใจแบบเต้นให้แบบสุดๆเลยทั้งที่เขาก็บอกว่าเออพี่อาจจะเต้นไม่ค่อยเก่งนะผมบอกไม่เป็นไรเลยพี่แต่ว่า
อืม
MV เนี้ยมันต้องเป็นพี่เท่านั้น
อื
โอ้โห
ตอนแรกผมไม่ได้คาดหวังให้เขาเต้นได้เลยแต่กลายเป็นว่าแบบเขาตั้งใจเต้นจนแบบเนี่ยครับออกมา
ม โอ้โห
อืมอืม
ดีมาก
เนี่ยแล้วเราก็ไปกัดซื้อกล้ามโชว์เขาโอ้ตายแล้วตายแล้วโอ๊ย
โอ้ดีดี นี่ไงนี่ไง อืม
ท่าเต้นน่ะเต้าอู่ท่าเต้น
เออ
อื
เสียงหลงเลย
ม
จริงยังมี detail อีกเยอะเลยที่อยากพูดคุยใน
อ๋อ
MV แต่
จริง
ครับ
ว่าเดี๋ยวขอเบรกค่ะ
อ่ะเดี๋ยวขอเบรกก่อนแป๊บนึง
ได้จ้ะ
แฉข่าวเช้า
สนับสนุนโดย อาหารแมวพรามี่ ผลิตจากปลาเนื้อขาว ไม่เติมเกลือ ตัวแน่นขนสวย เจฟเลือกอาหารแมวพรามี่เฮ้กูดดี้โบรกเกอร์ประกันออนไลน์ เปรียบเทียบค่าเบี้ยจากบริษัทประกันกว่า 15 เจ้า ซื้อออนไลน์ได้ 24 ชั่วโมง Honda โปรแรงทุกรุ่น เลือกผ่อนชิวๆเริ่มต้น 1,858 บาทต่อเดือน หรือดอกเบี้ยเริ่มต้น 0%และ B Asia Tech RMF ลดภาษีพร้อมลงทุน tech ให้สุด 3-11 ธันวานี้ ธนาคารกรุงเทพ
EFM 94 Talk อารมณ์ดี เพลงดีทุกแนว
คานิวะคานิวะอาหารแมวโซเดียมต่ำและไม่เค็ม กลิ่นก็หอมและอร่อย คานิวะคานิวะกินแล้วขนสวยเงางามต้องลองหน่อย ถูกใจคนรู้ใจแมวคานิวะ
Alpha by ไทยเครดิต แค่โหลดก็ใช้ชีวิตได้เหนือกว่า บัญชีเงินฝาก Alpha Saving เปิดบัญชีเริ่มต้น 0 บาท ให้ดอกเบี้ยเต็มที่ถึง 2%ต่อปี สูงสุด 500,000 บาท ยืนยันตัวตนได้ที่ ธนาคารไทยเครดิตสาขาเต็มรูปแบบและ 7-Eleven ทั่วประเทศ ผลตอบแทนสูงกว่าก็มีไลฟ์สไตล์เหนือกว่า เปิดบัญชีง่ายผ่าน Alpha by ไทยเครดิต โหลดเลย อัตราดอกเบี้ยและเงื่อนไขเป็นไปตามที่ธนาคารกำหนด ศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมที่ www.thaicreditbank.com
คุณเชื่อไหมว่าข้อเสนอที่ดีที่สุดเพื่อเป็นเจ้าของรถยนต์ไฟฟ้าสักคัน คือการไม่มีค่าเช่าชำระส่วนแรก ไม่มีค่า wall box ไม่มีค่า DC ชาร์จจากชาร์จ 1 ปี และยังไม่มีค่าใช้จ่ายในการคืนรถ เพื่อให้คุณได้มีรถยนต์ไฟฟ้าอย่าง EQE และ EQS รับข้อเสนอได้ตั้งแต่วันนี้ถึง 31 ธันวาคมนี้ สอบถามข้อมูลที่ตัวแทนจำหน่าย Mercedes-Benz อย่างเป็นทางการทั่วประเทศ เงื่อนไขเป็นไปตามที่บริษัทกำหนด
คานิวะคานิวะอาหารแมวโซเดียมต่ำและไม่เค็ม ถูกใจคนรู้ใจแมวคานิวะ
อาหารแมวและสุนัขคานิว่า หาซื้อได้แล้วที่ห้างสรรพสินค้าชั้นนำและ pet shop ทั่วประเทศ
ไม่ต้องตามหาคนที่ดีที่สุด แค่รู้จักหยุดกับคนที่ดีที่สุดก็พอ
EFM 94 Talk อารมณ์ดี เพลงดีทุกแนว
แฉข่าวเช้า
สนับสนุนโดยเจฟเลือกอาหารแมวพรามี่ ตัวแน่นขนสวยไม่เติมเกลือ Hey Goody บล็อกเกอร์ประกันออนไลน์ ซื้อออนไลน์ได้ 24 ชั่วโมง Honda จัดโปรแรง ผ่อนชิวๆหรือเลือกดอกเบี้ยพิเศษ และ B Asia Tech RMF ใหม่จาก BBLAM
เปล่านะ เราไม่ได้คุยอะไรกันเรื่องอะไรแบบนั้นเลย
ครับผมไม่จริงๆ
ใช่ครับ
ร้อนตัว
นะฮะ
ดูมีพิรุธมาก
ดูมีพิรุธแล้วจับหน้ากันได้เลยนะ
ท่าทาง
คุยเรื่องอะไรกันน่ะ
ท่าทางเออ
คือจับด้วยความเอ็นดู
ใช
อย่างนี้
่
นะครับผมนี่มี
เออ
เออ
คนบอกว่าโยชิสวยจริงสวยกินคมแล้วก็สวยกินคนนะฮะแล้วก็ต้องชมสไตลิสต์เสื้อผ้าหน้าผมคือดีทุกอย่างใน
กินคน
จริง
MV
คุณมีฟาร่าบอกว่าพี่โยเห็นแล้วต้องตบเข่าอ่ะ
อืม
ไป
ใช่
อืม
ตบเข่าโยเขาทำไมอ่ะ
ไม่ตบเข่าเต็มแบบ
ตบตัวเอง
อ๋อเป็น
โอ้โ
ตบเขา
feel ตบ
ห
ฉาก
เข่าฉาดแอ
เออ
มันดี
ให้มัน feel แบบเห็น
นะฮะ
MV แล้วแบบ
ใช่ไหม
ทำเกิน
อ๋อทำถึงอร่อยเกิน
ใช่ไหม เออ
เธอแล้วลุคแรกใน MV ที่มีติดจมูกตรงเนี้ยอันนี้คือเป็นต้องการสื่อสารอะไรอ่ะ
ครับ ว่าเคยทำดั้งครับ
อ่าไม่ใช่
อีบ้าเอาด
<laughs> เอี อ
ผมว่ามันดูแบบดู bad bad อะไรอย่างเงี้ยดู
ๆอ๋
มันดู feel bad
แบบเอ้ย
อ
bad
boy
อ่
boy นี่มัน
มันดูมีแผล
า
ดูแบบเอ้ยไอ้นี่มันซนนะเนี่ย
เ
เอ
อะไรอย่างเงี้ย
เออ
ออ
อ
เออเออเออ
ใช่
แล้ว
ไม่ใช่ทำดังอย่า
เออ
ไม่ใช่นะครับ
ไปพูดอย่างนั้นน่าเกลียด
คือ location น่ะมีทั้งแบบ location ร้อนๆแล้วก็เธอก็เป็นนั่งในโรงน้ำแข็งด้วยอะไรด้วย
ใช่ครับเป็นเจ้าชาย
น้ำแข็งจริงป่ะ
น้ำแข็งไม่อันที่นั่งอ่ะจริงๆไม่ใช่น้ำแข็งแต่รอบๆเป็นน้ำแข็งจริงหมดเลยครับ
อืม อ๋อ
เป็น CG
แต่อันที่ต้าอู่ต้องจับคือไม่ใช่น้ำแข็ง
มันมีอันที่จริงด้วยและอันที่ไม่จริงด้วย
อ
อืม
ใช่ครับ
ื
โอ้ดูโยชิสิ
ม
โคตรสวยครับ
อืม
สวยจริง
โอ้โห
อุ้ยต้าอู่ก็หล่อมากนะ
ๆนี่โอ้โหดูดิพี่เขา
อืม
นี่ไง
สวยมาก
MV นี้เธอให้ feel เลยรู้ป่ะ
ชื่ออะไร
ครอบครัวของแวมไพร์ Twilight อะ
อ่า
หล่อขนาดนั้นน่ะ
อ่า
จริงเหรอครับ
อืม
เออหล่อแบบเออหล่อแบบ
กินคน
หล่ออมตะอะ
อืม
จริงๆต้าอู่แกหล่อมาก
อ่า
ซึ่งอันนี้ MV ปล่อยไป5
Twilight
วันไหมคะ
5 วันครับ
เกือบล้านแล้วนะ
ใช่ทุกคนผมหวังว่าวันนี้มันจะล้านก่อน4 โมงเย็น
ไหนไหนไหน
โอ้ย
ร้านอยู่แล้ว
อุ้ยร้านอยู่แล้วแป๊บเดียว
โอ้ยแกแป๊บเดียวทุกคนขอ้ร้านเร็ว
โอ
แล้วก็
ยังไงก็ร้าน
แล้วตอนนี้เป็นอันดับ 9 Trending for Music ด้วยกับเพลง LALALYE
อืม
ขอบคุณมากครับมัน
ใช่แล้ว
ผมแบบผมโล่งใจมากคือมันผมดีใจจริงๆนะ
อืม
ที่แบบอย่างน้อยแบบคือเพลงอ่ะมันแอบฟังยากนิดนึง
จ้ะ
สำหรับผมอะแต่ผมรู้สึกว่าเอออย่างน้อยแบบว่ามีคน support เราเยอะมากแบบแฟนคลับช่วยกันฟังเลยเนี่ย
แต่อะไรรู้ป่ะ
ว่า
เมโลดี้ง่าย
ใช่ติดหูเนี่ยตอนเนี้ยในหัวผมยังมี
ใช่
แผดเผาอยู่เนี่ย
เออเออเออท่อนนั้นอะ
ใช่
มันยังแผดเผาอยู่ในหัวอยู่เนี่ย
สิ่งที่ดีของเพลงนี้คือแม้ดนตรีจะอลังการขนาดไหนนะแต่เมโลดี้อ่ะ
จำง่ายใช่
ง่าย
อืม
ร้องตามง่าย
ใช่
และถ้าเมโลดี้ง่ายนะ
อืม
สิ่งปรุงแต่งข้างนอกเป็นยังไงมันได้อยู่แล้ว
อ่า
มันจะมามันจะติดหู
อืมมันเข้าถึงมันเข้าถึง
ลองเลยลองเลยฟังเลย พร้อมไหม
พร้อมครับ
ท่อนฮุก
ได้ครับ
จะเต้นไปด้วยไหม
ได้
อ่าก็ดี นะฮะ
เธอทำได้เหรอที่มันแคบนะ
แค่นั่งเต้นก็ได้
เดี๋ยวนั่งก็ได้ครับ
โอเค
นั่งแบบ feel โยกๆเนาะ
อืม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 
ได้
Ladies and gentlemen, the one and only ต้าห์อู๋
เธอทำฉันร้อนร้อนร้อนอยู่ข้างในหัวใจ ร้อนร้อนเลยให้ใจละลาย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 เธอทำฉันร้อนร้อนร้อนก็จะเดินหัวใจ ร้อนร้อนจะในโลกเป็นไฟ
อย่า
ละลายโอ้เริ่มเหนื่อยแล้ว
อีกนิดนึงอีกนิดนึงกลับมา
ตอนละละละปกติมันต้องเป็นคนอื่นร้องไง
ลาลาเดี๋ยวฉันลองให้หน่อยฉันลอง
นี่เศร้า ละละ
ลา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 
เดี๋ยวปลาตัวเองไม่ตัวกับพ่อเป็นตัวและใจจะถูกเธอแพ้เผา
เย้
เฮ้ย
เออ
ปรบมือค่ะ
มันเช้าด้วยแหละเธอ
คือเหมือนได้เป็นการปลุกตัวเองเลยเมื่อกี้
โอเคโอเค
อื
แป๊บนึงนะฉันโทรหาโดมก่อน
ม
<laughs> ว่า
โดม
ยังไง
สูงไปไหม แกว่าสูงไปไหมโดม
<laughs> อืมอืม
และนี่เขาก็เป็นคนแบบถึงแม้จะร้องแบบสดเขาก็ไม่ลดคีย์ให้ตัวเองนะ
ไม่ลด
อื ม
เออ
ร้องแบบไม่มีดนตรีก็ไม่ลด
ไม่ลด
อืมอืม
แกมันดีเพลงมันติดหูมากอะ
ดีใช่ไหมครับ ใช่ไหม
ลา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 แบบ
เออแล้วก็เป็นเพลงที่ต้าอู่ได้โชว์ความสามารถแบบรอบด้านเลยจริงๆนะ
ใช่
อืมอืมอืม
มันติดหูจริงแก
เมโลดี้ติดหูเมโลดี้ติดหู
ผมยังไม่รู้เลยว่าคนเราต้องโชว์อะไรอย่างนั้นขนาดนั้นไหม
ค่ะ ต้องถ้าเป็นต้าห์อู๋ต้อง นี่เราปีหน้ามีแผนยังว่าซิงเกิลหน้าอะไรยังไงเมื่อไหร่
มีแล้วคิดไว้เสร็จแล้วเรียบร้อย
เอา
แล้วก็แบบรู้สึกว่าเป็นไอเดียที่ดีด้วยแล้วก็คิดว่าทุกคนจะได้ฟังแบบภายในปลายเดือนมกราคมเป็นการพูดดักคอวันมิวสิกไว้เลย
อู้ไม่นานเลยเนาะ
ว่าต้องทำ
ว่าอะไร
อ๋อ
อยู่แล้ว
โอเค
<laughs> ต้องทำ
อยู่แล้ว
เออ
ซึ่งไอเพลงต่อไปมันจะเป็นอะไรที่แบบว่ารอบนี้มันจะแบบว่าก็ยังมีความเป็นต้าอู่อยู่นั่นแหละครับมันก็จะมีความเดี๋ยวเราดู
เออ
อ่ะเพลงนี้ละลายเพลงหน้าละลายซับไหม
อ่าแล้วเป็นซับคนอื่น
<laughs> ได้ได้
โทษค่ะมิจฉาชีพค่ะ เอาล่ะสุดท้ายฝากผลงานจากต้าอู่จ๋า
เออ
ครับก็ฝากเพลงละลายด้วยนะครับผมเพลงนี้ก็ปล่อยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ฝากไปฟังนะครับผมใน One Music นะครับผมแล้วก็สามารถไปฟังใน Spotify ได้แล้วก็สามารถใครเห็นแบบว่า top chart ไหนอยากเข้าไปช่วยกันโหวตก็ไปช่วยกันโหวตได้นะครับแต่ว่าที่สำคัญต้องฝากเพลงนี้ด้วยแล้วก็ภาพยนตร์ที่เพิ่งอยู่เข้าในโรงไปนะครับ404สุขีนิรันดร์รันรันนะครับก็ผมเชื่อว่าหลายๆคนไปดูมาแล้วแหละก็ฝากบอกต่อหรือก็แล้วก็ฝากไปบอกหลายๆคนด้วยว่าสนุกไหมถ้า สนุกให้หน่อยนะครับผมฝากบอกหลายๆคน
อ่ะทำหน้าเหมือนในโปสเตอร์หน่อย1 2 3
เออ
โอ้ยชอบที่รับเร็วมาก
Love
คนละลุกเลย
ครับ
happy
ครับ
นะ
ครับ
อืมอืม
ครับมี dance challenge ไหม
มีครับละลายตอนนี้ปล่อยไปแล้วนะครับตามอัลกอริทึมที่ผมเดาแล้วไปเต้นท่อนฮุกนะไม่ต้องเต้นท่อนละลายนะ
เออ
ผมเต้นแล้วมันไม่ได้แล้วมันไปอีกอันหนึ่งเต้นแล้วเกิดและตอนเนี้ย
เออมันเลิศ
TikTok ผมอะเหมือนแบบว่าเอ้ยต้าอู่เต้นเยอะไปแล้วไม่ให้วิวแล้วแต่ถ้าเพื่อนคนอื่นเต้น
โอเค
อ๋อเหรอ
มาเลย
โอเคนะครับเอาวันนี้
อืมอืม
เออ
ขอบคุณด้วยกับต้าอู่จ้
ขอบคุณนะต้าอู
คุณต้า
ขอบคุณคร
า
อูครับขอบคุณนะครับผม
ับ
ดีใจนะได้เจอกันอีกแล้วแล้วก็ดีใจที่น้องมีผลงานที่ดีแบบนี้ด้วยนะครับเป็นไงฝากไว้ด้วยนะครับเพลงนี้ละลายของต้าอู่จ้ะ
ดีใจครับ
ครับผมขอบคุณ
ครับ
ครับ
มากๆด้วยนะครับอาหารแมวพรามี่ผลิตจากปลาเนื้อขาวไม่เติมเกลือตัวนั้นขนสวยเจฟเลือกอาหารแมวพรามี่ครับให้กูดี้โบรกเกอร์ประกันออนไลน์เปรียบเทียบค่าเบี้ยจากบริษัทประกันกว่า 15 เจ้าซื้อออนไลน์ได้ 24 ชั่วโมง Honda โปรแรงทุกรุ่นจัดเลยไม่ต้องรอเลือกผ่อนชิวๆหรือดอกเบี้ยพิเศษถึง 31 ธันวาคม 67 นี้และ B Asia Tech IMF ลดภาษีพร้อมลงทุนเทคให้สุด 3-11 ธันวานี้ธนาคารกรุงเทพครับ
หมดเวลาแล้วนะคะพรุ่งนี้กลับมาเจอกันใหม่กับแฉข่าวเช้าวันนี้เราทั้ง4คนลาไปก่อนนะสวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ับ
กำลังหาอะไรบรรลุขนพอดีเลยครับ
แฉข่าวเช้า
บายอะไรอ่ะ
สนับสนุนโดย อาหารแมวพรามี่ ผลิตจากปลาเนื้อขาว ไม่เติมเกลือ ตัวแน่นขนสวย เจฟเลือกอาหารแมวพรามี่ เฮ้กูดดี้ โบรกเกอร์ประกันออนไลน์ เปรียบเทียบค่าเบี้ยจากบริษัทประกันกว่า 15 เจ้า ซื้อออนไลน์ได้ 24 ชั่วโมง Honda โปรแรงทุกรุ่น เลือกผ่อนชิลๆ เริ่มต้น 2,858 บาทต่อเดือน หรือดอกเบี้ยเริ่มต้น 0% และ B Asia Tech RMF ลดภาษีพร้อมลงทุนเทคให้สุด 3-11 ธันวานี้ ธนาคารกรุงเทพ
โอ้ยคิดว่าแฟนโทรหา